ความนิยมผัดไทยในวันนี้ไปไกลถึงต่างแดน ดังปรากฏอยู่ในเมนูร้านอาหารไทยเกือบทุกเมืองทั่วโลก รวมถึงในเว็บไซต์ต่างๆอีกด้วย ผัดไทยเป็นอีกหนึ่งคำศัพท์ที่ปรากฏในเว็บไซต์ Oxford Dictionaries ที่อธิบายถึงแหล่งที่มาของอาหารไทยจานนี้
Pad Thai.
Pad Thai.
Pad Thai. Pad Thai.
Pad Thai. Pad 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 Thai.
หลงไหลกับการผัดไทยเพราะว่าเสน่ห์ของมันลึกล้ำมาก
จริงๆแล้วเขามีความพิเศษคือหนึ่งกลิ่นคือถ้าเรากลิ่นปั๊บเราจะรู้เลยแล้วว่าเป็นผัดไทย
มันเป็นอาหารไทยที่แบบมันน่าภูมิใจมากอะมันมันทั่วโลกเขารู้จักอะแล้วทำไมคุณไม่ทำให้อาหารอันเนี้ยมันออกมาให้ทั่วโลกเขายอมรับไม่ใช่ยอมรับบอกว่าผัดไทยสิบบาทสิบห้าบาทมันต้องมาเมืองไทยผัดไทยมันเท่าไหร่ก็ได้มีหลาย flavor มีหลายที่ทำไมมาเมืองไทยต้องโฆษณาอาหารเมืองไทยถูกถูกต้องไหมคุณต้องพูดเดี๋ยวให้อาหารเมืองไทยมันมันดีอย่างนี้นะรสชาติมันคือแฟชั่น art มันคือแฟชั่นอาหารมันคือ art นะครับ